นี่ก็เป็นน้ำมันเครื่องเนาะที่ว่านี่ครับเบิกเบิกสูตรเลยนี่เป็นตัวขันกรอง โอเคเพื่อนๆวันนี้ก็อยู่กับช่อง Wichay KM ตามเคยเนาะวันนี้เราก็จะมาดู การถ่ายน้ำมันเครื่องของเออ เจ้า CBR ห้าร้อย R ก็จะมาบอกเนาะสำหรับน้องๆที่ว่าต้องการจะซื้อรถหรือว่า จะหารถจอดไปเที่ยวอะไรสักคันหนึ่งก็ นี่ผมก็ใช้เป็น CBR ห้าร้อย เนาะเราจะดูว่าค่า service ถ่ายน้ำมันเครื่องต่อครั้งเท่าไหร่วันนี้ของผม ไปเบิกศูนย์มาเนาะ ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้เลย เออดู ราคานะครับ น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ กระป๋องลิตรละ กระป๋องละสี่ร้อยหกบาท หกสิบสตางค์ แล้วก็ ไส้กรองน้ำมันเครื่อง ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่จุด ห้าสิบเก้า สตางค์ แล้วก็แหวนรอง เก้าบาท จุดหกสตางค์หกสามสตางค์ <coughs> ทั้งหมดมันมีสามอย่างนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆสนใจนี่ของผมเป็นคลัตช์เอ่อห้าร้อยซีซีสองสูบ ถ้าใช้น้ำมันเครื่องก็เบิกศูนย์ประมาณสามลิตรแล้วก็ใช้ประมาณสอง สองกว่าสองเจ็ดประมาณนี้เดี๋ยวจะดูคู่มืออีกทีนึง ยังไงก็ไปดูกันเลย นี่เป็นน้ำมันเครื่องเนาะที่ว่าได้ไปซื้อจากศูนย์ Honda ศูนย์ Honda วิ่งเลยผมไปเบิกมาสามลิตรเบิกมาสามลิตรก็เป็นเกรด สิบ ดับเบิลยู สามสิบ นะครับ ก็เป็นเกรด กลางเกรดกลางอ๋อ น้ำมันสังเคราะห์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ สังเคราะห์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเขียนก็เขียนไว้ข้างกระป๋อง แล้วก็นี้ก็จะเป็น กรองน้ำมันเครื่อง นี่ครับเบิกเบิกศูนย์เลยนะครับ ราคาก็ประมาณที่ว่าบอกเพื่อนๆไปแล้วเนาะโอเค แล้วก็เป็นแหวน แหวนรองนี้ก็แนะนำให้เปลี่ยนนะครับเพราะว่าถ้าไม่เปลี่ยนเดี๋ยวจะมีการแบบว่ารั่วซึมก็ได้เนาะรั่วซึมแบบว่าตอนที่ว่าเราถ่ายน็อตออกมาแล้วก็ ขันเข้าไปอีกทีนึงแนะนำให้เปลี่ยนดีกว่าก็ไม่กี่บาทเพื่อนๆ แล้วก็ นี่ นี่เป็นตัวขันกรองของ ขนาดก็จะพอดีกับกรองรถยนต์เลยนะครับ <laughs> กรองรถยนต์ Honda โอเควันนี้เราก็เป็นช่างหนึ่งวันนะครับช่างช่าง ช่างบิ๊กไบค์นะครับเราจะใช้ เจเจนี่อีกตัวหนึ่งเพราะว่าของผมนี่จะขันจะขันยากหน่อยที่กรองเพราะว่าผมได้ใส่ ใส่ตะแกรงดัก ตะแกรงดักไอ้พวกหม้อน้ำดักหม้อน้ำไม่ให้ก้อนหินกระเด็นเข้าใส่อะไร ก็จะขันยากหน่อยด้วย โอเคเพื่อนๆก็นี้ก็ใช้กระมังเลยนะครับเพราะ Oh no! กระมัง เดี๋ยวเราถ่ายกัน ตอนนี้รูถ่ายรูถ่ายของเขาจะอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็กรองจะอยู่ด้านหน้า รูถ่ายอยู่ตรงนี้ กรองอยู่ด้านหน้าแล้วก็ที่เติมอยู่ฝั่งขวานะครับ ใส่กระมังเพื่อนคือผมเอากุญแจไปหนึ่ง โอเคเพื่อนเรามาเปิดฝา โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเราเปิดรูรูเติมน้ำมันเครื่องก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าไม่เปิดก่อนเดี๋ยวน้ำมันเครื่องมันจะออกช้าเพราะว่ามันอากาศมันไม่ไม่ไม่สถิต โอเคผมก็จะใช้ไขควงกับตัวนี้นะเพราะว่าไม่มีคีมเพราะเป็นช่างช่างบ้านๆครับ นี่ครับก็จะเปิด ก็จะประมาณประมาณนี้เลยครับ หมุนออกได้เลย นี่ครับเปิดออกก่อน ครับ โอเคตั้งไว้ก่อน แล้วก็เราจะไปถ่ายน้ำมันเครื่อง ประเจครับใช้เบอร์สิบเบอร์สิบสี่ครับ ตัวนี้ก็อยู่ใต้ท้องเลย โอ้ ไม่ใช่สิบสี่ เพื่อนเมื่อกี้ก็ใช้ประเจผิดเนาะสิบสองไม่ใช่สิบสี่ วันนี้ก็เป็นเจ้าน้ำบ้านกันมาครับเดี๋ยวผมดูหาประเจก่อนไม่รู้จะมีหรือเปล่า เครื่องมือเยอะนะ โอเคมีครับมี เสียชื่อหน่อย มาดู นี่ อยู่ด้านใต้นะครับ อยู่ด้านใต้ ของกระมัง ดูเนี่ย เราผลักไปง่ายๆครับ เราจะเป็นเนาะ นี่เพื่อน โอเคครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆตอนนี้ใช้ไปไม่รู้กี่กิโลแล้วนะ เพราะว่า ก็ดำพอสมควรนะผมว่า เช็ดมือ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็น้ำมันก็ได้อะไรอะหยดหมดแล้ว ก็จะมาเอียงซ้ายเอียงขวานิดนึง ดูว่ามันจะหมุนเยอะไหม อ๋อมันไม่เหมือนของเวฟนะครับ ถ้าของเวฟมันจะอยู่ด้านข้างก็สามารถ แต่ว่านี่มันมีอ่างอยู่ตรงกลางพอดีแล้วไม่ต้องเอียงนะครับเพื่อนๆเผื่อใครไม่รู้ผมมาโดนโดนแล้ว ตัวนี้ก็นี่แหวนนะครับนี่เป็นของใหม่ มันมีด้านด้านเรียบกับด้านมน เอาด้านน้องหน้ามน ออกนอกนะครับน้องหน้ามนจำไว้นะ อันนี้เป็นของเก่ามันก็จะ ยังไง แบนเนาะแบนเข้าไป เปลี่ยนก็ดีนะครับเพราะกันแบบว่า ไม่น้ำมันมันซึมซึมออกหน้าสะบัดมันก็จะได้นั่น โอเคพอจะหมดแล้ว ไม่ได้ขันมาครับผมมาถ่ายผมจะมาขันกอง นี่เพื่อน ของผมมันจะลำบากนิดนึงครับเพราะว่ามันติด ตะแกรงนี้ถ้าว่าเป็นกองธรรมดาก็สามารถ หักล้อแล้วก็ขันได้เลยครับ ไอ้ของผมมันขันไม่ได้ครับ ต้องถอดนาฬิกาก่อน เดี๋ยวมันจะเป็นรอยนี่ครับกรอง ของเขาจะใส่ด้านนี้แต่ของผมใส่ด้านนี้นะครับ ของเขา ใส่ตรงนี้ได้เลยแต่ของผมต้องล้วงทางช่องนี้ครับขอบคุณฮอนด้านะครับที่ทำมา นี่ครับใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปข้างใน เห็นหรือเปล่า น่าจะมืดนะครับมันอยู่ข้างในครับ แล้วก็จะขันคลาย ก็จะคลายกับประแจครับนี่ครับ นี่นะครับโค้งโชว์เลย ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นเบอร์ยี่สิบสี่ ถ่ายยากนะครับมันถ่ายยากเพราะว่ามันติด ก็จะมีน้ำมันเครื่องย้อยออกมาจาก กองอีกนิดนึง จะย้อยลงมา สามารถขันออกได้เลยนะครับ นี่นะเพื่อน กรองใหม่แบบว่ามากับของใหม่เลยนะครับ ล้างอย่างดีครับล้างแล้วจอดครับไม่ได้ขับไปไหนเลย ล้างแล้วจอดนะครับเพื่อนๆดู ของใหม่กับของเก่านะครับ ไม่ต่างกันเลยข้างในอาจจะมีงานสึกหรอแล้วก็ เรามาดูกันว่าข้างกรองก็มีอะไรให้เราดูบ้าง ค่าแรงขันนะครับ น่าจะอยู่ที่ สองจุดสี่ ถึง สามสิบ กิโลกรัมต่อเซน เราก็จะเช็ดหน้าสัมผัสสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆ เช็ดหน้าสัมผัสที่ว่า ก่อนที่ว่าเราจะขันเอาโอริงเนี่ย ไปสัมผัสกับเขาเราต้องเช็ดน้ำมันเครื่องออกก่อนนะ เราก็จะขันเป็นไม่มีปอนนะครับแต่ว่าจะจะใช้หลักการทั่วไป แค่เป็นสี่ สามส่วนสี่ สี่ส่วนสามประมาณนั้นแหละ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ยังไงก็สามารถทักเข้ามาได้นะ เราเช็คทำความสะอาดได้ดีครับ อันนี้สามารถเคาะออกได้เลยครับ หมุนพอตึงมือนะครับแล้วก็เราก็จะมาขัน ขันกับประแจครับไม่ใช่ขันแบบไก่ ถ้าขันแบบไก่คนละเรื่องนะ โอเคครับเพื่อนๆไม่รู้ว่าซ่อมรถหรือว่าลายเคงกันแน่นะครับโอเคตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ โอเคเสร็จแล้วก็เช็ดความสะอาดเช็ดทำความสะอาดสักหน่อย แล้วก็มาเปิด เปิดที่รูถ่ายอีกครั้งนึงครับเพราะน้ำมันเครื่องมันจะไหลลงมาอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมก็ ก็จะไหลออกมาอีกนิดหนึ่ง ประมาณช้อนสองช้อนโต๊ะได้ครับจะไหลออกมาอีกนิดหนึ่ง โอเคปล่อยให้ไหลไปก่อนนะครับ ระหว่างปล่อยที่ไหลเราโม้สักนิดนะครับ ก็ที่ไปเบิกมาทั้งหมดก็อยู่ประมาณ ที่ว่าเบิกเบิกมาทั้งหมดนะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ยอดขายสุทธิหนึ่งพันแปดร้อยสี่บาทนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยสี่บาท โอเคก็ถือว่าไม่แพงมากนะสำหรับ คลาสรถประมาณนี้เนาะแต่ถ้าเพื่อนๆสนใจซื้อบิ๊กไบค์สักคันเนี่ยค่า service ก็ก็จะประมาณนี้เนาะไม่รวมพวก พวกยางหัวเทียนที่ว่าที่ต้องเปลี่ยนกันอีกพวกผ้าเบรกอะไรแบบนี้เนาะ ผ้าเบรกหลังก็ได้ไปเบิกมาวันนั้นประมาณหกร้อยแล้วมั้งหกร้อย แล้วก็ยางผมก็ได้เปลี่ยนไปแล้วเนาะ ก็ซื้อรถแล้วก็ต้องดูแลนะครับคนที่รักรถนะครับต้องดูแล ก็หลายบาทอยู่นะครับ เพราะว่าคันนี้ผมก็ได้พาไปเที่ยวหลายจังหวัดนะครับ ช่วงที่ไม่มีโควิดนะครับหลังจากที่มีโควิดก็ จอดกันแบบ นั่นเลยนะครับ โอเคนี่ก็คือน้ำมันเครื่อง น้ำเครื่องก็จะประมาณนี้ ว่ามันก็ไม่ดำนะครับยังบอกว่าเป็นแบบว่า ถ้าดูในกล้องน่าจะดำนะแต่ว่าจะดูจริงๆแล้ว <coughs> ยังเป็นสีน้ำตาลอยู่เลยนะครับ สีน้ำตาล โอเคเรามาดูคู่มือกันว่าเขาให้เติมน้ำมันเครื่องอะไร โอ้เปียกเปียกไหมครับเพื่อนๆ โอเคเพื่อนๆเราจะมาดูสารบัญกันก่อน ไปที่ การบำรุงรักษาหน้าสามเจ็ด แล้วก็มันจะมาเป็นหัวข้อเนาะการบำรุงรักษา แล้วก็ไปที่ น้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่อง ห้าสิบเก้า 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 นี่ครับการตรวจเช็คน้ำมันเครื่อง เดี๋ยวเราจะไปดู การเติมกันเลย การเติม นี่ค่าแรงขันค่าแรงขันก็มีครับแต่ถ้าคนที่ว่ามีปอนนะครับมีปอนสามารถขันได้นะครับ เป็นเป็นอะไรสามสิบนิวตันเมตรใช่ใช่สามสิบนิวตันเมตรนะครับ หรือว่ายี่สิบสองฟุตปอนด์ ยี่สิบสองฟุตปอนด์ถ้าว่าเพื่อนมีปอนด์เพื่อนๆสามารถขันปอนด์ได้เลยนะครับไม่ต้อง ทำแบบผมนะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องนี้ครับน้ำมันเครื่องก็จะเติมเป็น ไม่มี มีแบบนี้นะครับ น้ำมันเครื่อง ที่กำหนด เมื่อเปลี่ยนน้ำมันเครื่องและใส่กรองน้ำมันเครื่อง อันนี้ถ้าเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็กรองน้ำมันเครื่องนะครับให้เติม สองจุดเจ็ด ลิตร สองจุดเจ็ด ลิตรก็ไม่ถึงสาม ไม่ถึงสามลอน สาม สามปองนะครับ ถ้าว่าเปลี่ยนเฉพาะน้ำมันเครื่องเท่านั้นเติมแค่ สองจุดห้า นะครับเพื่อนๆไม่ต้องเติมไปเยอะกว่านั้น แล้วก็การเช็คเนาะ การเช็คของเขาก็จะมีนี่เลยนะครับ เป็นนี้นะครับ ช่องตรวจสอบระดับน้ำมันเครื่อง ขีดบอกระดับสูงสุดนี่ครับขีดบนกับขีดล่าง ขีดบอกระดับต่ำสุดต่ำสุดก็อยู่ประมาณนี้ครับที่ฟันเฟืองล่างนะครับ แต่ของผมจะเติมให้ว่าน่าจะอยู่ตรงกลางเนาะเพื่อนๆน่าอยู่ตรงกลางเนาะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปขึ้นรูปให้ดูเนาะ ขึ้นรูปให้ดูโอเคนะนี่โอเคไปเติมกันเลยเติมสอง สองโอ้ยสอง เจ็ด สองจุดเจ็ด ไป นี่นะครับกรองอเนกประสงค์นมเปรี้ยว ไขมันศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับ เต็มเลย นี่ครับยัดไว้แบบนี้ โอเค สองป๋อง แล้วก็อีกป๋องหนึ่งก็จะเป็น ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดเจ็ด นะ นี่เรา จะมากะเอา เพราะว่านี่มันหนึ่งหนึ่งลิตร เราก็ต้องให้เหลือประมาณ ศูนย์จุดสาม เติมไม่เหลือ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสาม ก็น่าจะประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะเพื่อนๆ โอเคก็น่าจะประมาณนี้หรือไม่ก็เกินไปนะครับใจลอย ที่มันแคบนิดนึงนะเพราะว่าถ่ายทำในบ้าน โอเค เราก็จะไม่สตาร์ทนะครับเพราะว่าถ้าสตาร์ทนี้ <laughs> ลั่นแน่นอนนะครับ เพื่อนๆก็ได้ฟังไปแล้วในคลิปที่ว่ารีวิวไปแล้วนะครับเสียงท่อเสียงท่อ เจ พี Racing เราก็เข้าไปดูกันได้นะ โอเคครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยเนาะวิธีการถ่ายน้ำมันเครื่องของ CBR ห้าร้อย อาร์ แล้วก็ ค่า service ถ่ายตอนถ่ายน้ำมันเครื่องเนาะของผมใช้เกจหกพันโลนะครับ ยังไงก็ ลาไปก่อนคลิปนี้ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปไป